ไสยศาสตร์ เป็นเดรัจฉานวิชาแล้วควรเรียนหรือไม่ วิชาไสยศาสตร์มักถูกโลกประณามว่า เป็นเดรัจฉานวิชา คนไม่รู้พอได้ยินว่าเป็นเดรัจฉานวิชา ก็ดูถูกว่าเป็นของต่ำ เป็นของไม่ดี เป็นของงมงาย ความจริงคำว่าเดรัจฉานไม่ใช่ของต่ำของหยาบ แต่แปลว่า ผู้ไปทางขวางที่เขาประณามว่าไสยศาสตร์เป็นเดรัจฉานวิชา ก็จริง คือเป็นทางขวางนิพพาน ไม่สามารถใช้วิชาไสยศาสตร์ไปถึงนิพพานได้ วิชาใดๆที่ไม่สามารถนำไปสู่นิพพานได้ ล้วนเป็นเดรัจฉานวิชาทั้งหมด เช่น วิชาทางโลก วิศวะ เคมี บัญชี ก็ไม่สามารถไปนิพพานได้ วิชาเหล่านี้ก็เป็นเดรัจฉานวิชาเช่นกัน วิชาไสยศาสตร์เป็นวิชาควรเรียนรู้อย่างยิ่ง เพราะฝึกทางปฏิบัติทางจิตล้วนกว่าจะแสดงฤทธิ์ได้ ก็ต้องได้ถึงฌานเป็นอย่างต่ำ ต้องใช้ฤทธิ์ถึงขั้นอภิญญา แล้วจะมีสักกี่คนที่ฝึกได้ถึงขั้นนั้น คนส่วนใหญ่ จึงมาเรียนวิชาไสยศาสตร์ เพราะไม่ต้องฝึกจิตถึงขั้นนั้น แค่สมาธิขั้นต่ำ คณิกะสมาธิก็สามารถทำให้ตนเอง คงกระพันชาตรี ทำให้คนอื่นเมตตารักใคร่ก็ทำได้ ดังมีเรื่องเล่า สายกรรมฐานของพระอาจารย์มั่น ยังต้องเรียนไสยศาสตร์ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า หลวงปู่สิงห์ ขันตยาโม อาจารย์ใหญ่มือขวา พระอาจารย์มั่น เมื่อตอนหลวงปู่ดุล หลวงปู่แหวน หลวงปู่ตื้อ และอีกหลายองค์ ขณะบวชได้ไม่นานนัก ล้วนถูกหลวงปู่สิงห์บังคับให้เรียนวิชาไสยศาสตร์ แม้บางองค์จะไม่ถูกจริตนักไม่อยากเรียน แต่เมื่อฟังเหตุผลของหลวงปู่สิงห์ ทำให้ทุกองค์ต้องอยากเรียน ท่านให้เหตุผลว่า พวกเธอทั้งหลายล้วนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่พลังจิตพวกเธอ ยังไม่สูงพอที่จะป้องกันตัวเอง จากอาถรรพ์ของป่า ภัยอันตรายจากสัตว์ป่า และภูตผีปีศาจ พวกเธอจึงจำเป็นมากที่ต้องเรียนคาถาอาคมต่างๆ เพื่อคุ้มครองตัวเอง ในระยะแรกนี้ก่อน ต่อไปถ้าฝึกจิตถึงขั้นสูงแล้ว ไม่ต้องใช้ไสยศาสตร์ก็ไม่เป็นไร วิชาไสยศาสตร์นั้น เริ่มมีตั้งแต่สมัยโบราณ และยังมีคนมากมายในโลกที่ยังสงสัยว่าไสยศาสตร์นั้นคืออะไร กำเนิดมาจากไหน ล้วนเป็นสิ่งที่ยังคาใจของท่านทั้งหลาย ที่ต่างกันก็อยากรู้ในวิชาแขนงนี้ ฉะนั้นเมื่ออยากรู้จึงต้องเสาะหาผู้รู้ที่แท้จริง ซึ่งนั่นก็คือผู้ที่เรียนมาทางด้านนี้โดยตรง ซึ่งมีมากมายหลายแขนงให้ศึกษาเกี่ยวกับความลี้ลับของวิชาไสยศาสตร์ และผู้ที่จะเรียนรู้อย่างจริงจังนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีความชอบหรือความรักทางด้านนี้ โดยเฉพาะเท่านั้น จึงจะเรียนได้และสามารถนำมาใช้ได้จริง จึงต้องมีความพยายามเป็นอย่างมากในการฝึกฝน เมื่อมาถึงตรงนี้ เรามาเข้าเรื่องของวิชาไสยศาสตร์ วิชาไสยศาสตร์นั้นมีสองประเภทคือ สายดำ เดรัจฉานวิชา เรียนแล้วนำไปใช้ในทางที่ผิดๆนำมาทำร้ายคน ซึ่งผู้ที่เรียนนั้นนำมาทำร้ายคนอื่นๆ ด้วยวิชาที่ตนมี เช่น เสกหนังควายเข้าท้อง ทำเสน่ห์ยาแฝด ทำให้ผัวเมียเลิกกัน โดยอาศัยเดรัจฉานวิชาพวกนี้ เมื่อตายไปแล้ว น่าสงสารอย่างยิ่ง เพราะตนตกนรกอเวจี แล้วต้องใช้กรรมเป็นอย่างมาก ประเภทที่สองคือ สายขาว วิชาพุทธคุณเรียนแล้วนำไปใช้ในทาง ช่วยรักษาคนที่โดนกระทำด้วยคุณไสยต่างๆ วิชาพุทธคุณนี้ มีเสื่อม มีดับ หากเราทำผิดกฎข้อห้าม และยังช่วยผู้ที่ตกทุกข์ร้อนใจต่างๆ ให้พ้นจากทุกข์ โดยวิชาพุทธคุณในการช่วยเหลือ โดยใช้คาถาต่างๆ ซึ่งมีพระเกจิอาจารย์หลายๆท่าน ได้แสดงไว้ในอดีต ซึ่งท่านใช้ให้เกิดความขลังในด้านต่างๆ เช่น ทำให้เกิดเป็นเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม มหาอำนาจ โภคทรัพย์ โดยการนำมาสัก นำมาเขียน นำมาเป่า นำมาเสก ลงสู่ร่างกายโดยตรง โดยต้องยึดถือกฎข้อห้ามต่างๆ โดยกฎต่างๆ จะยึดคุณสมบัติของผู้ที่จะเรียนไสยศาสตร์ได้สำเร็จคือ 1. เป็นผู้ที่มีความสนใจอย่างจริงจัง 2. ต้องมีความอดทนอย่างยิ่งยวด 3. ต้องเป็นผู้ที่เคารพครูบาอาจารย์อย่างที่สุด 4. ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนได้เรียน และได้ใช้อย่างไม่แคลงใจ ผู้ที่สนใจอยากศึกษาไสยศาสตร์ ท่านต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยต้องยึดหลักความจริงของพระพุทธศาสนามาเป็นหลัก และต้องเชื่อเรื่องของกรรมดี กรรมชั่ว ที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ เพราะมันมีความเกี่ยวเนื่องกับวิชาไสยศาสตร์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีสาง เทวดา เทพพรหมต่างๆ ล้วนมีอยู่จริง ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น และท่านที่เรียนวิชาไสยศาสตร์ได้นั้น ต้องเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกจิต สมาธิมาเป็นอย่างดี จึงสามารถนำพลังงานที่มีอยู่ในตัว และในโลกมาใช้ในรูปแบบต่างๆ เช่น ดังพระเกจิอาจารย์ท่านต่างๆ ที่สามารถนำพลังงานต่างๆ มาประจุลงเครื่องรางของขลัง เพื่อใช้เป็นเครื่องป้องกันอันตราย ที่จะมีแก่บรรดาลูกศิษย์ของท่าน และท่านทั้งหลายยังจะสามารถนำพลังงาน ที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆ เช่นดังที่มีอยู่ในตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ท่านสามารถเสกหัวปีให้เป็นกระต่าย และเสกคนให้เป็นจระเข้ได้อย่างน่าแปลกใจ ท่านที่ต้องการศึกษาไสยศาสตร์ ท่านต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ในคาถาอาคมต่างๆ และต้องเป็นผู้ใฝ่หาครูบาอาจารย์ ที่จะมาให้คำแนะนำอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับตนเองเพื่อป้องกัน มิให้เกิดอันตรายแก่ตนเอง หรือที่เรียกว่าของเข้าตัว หลักวิชาไสยศาสตร์มีทั้งหมด4สาย ท่านผู้สนใจในวิชาไสยศาสตร์ พึงจะต้องรู้จักหลักวิชาไสยศาสตร์ทั้ง4สายมีดังนี้ 1. มฤคเวท เป็นการสวดเพื่อสรรเสริญพระเจ้า 2. ยชุรเวท เป็นการสวดอ้อนวอนพระเจ้า 3. สามเวท ใช้สำหรับสวดมนต์ทำพิธีถวายน้ำโสม 4. อถันเวท เป็นเวทมนต์คาถาเรียกผีสางเทวดา ให้มาช่วยป้องกันอันตราย และมีการแก้อาถรรพ์ต่างๆในวิชาอาถรรพ์ อาถรรพ์เวทเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นคัมภีร์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก คัมภีร์อาถรรพ์เวทแบ่งออกเป็น8ประเภท 1. วิชาแก้โรคต่างๆ อาคมประเภทนี้ใช้เป่ารักษาโรคต่างๆให้หายได้ 2. วิชามหาประสาน อาคมประเภทนี้ ใช้เป่าบาดแผลให้ประสานเป็นเนื้อเดียวกัน และยังสามารถใช้ประสานกระดูกได้อีก ในปัจจุบันยังมีคนนำวิชานี้มาใช้ 3. วิชาสะเดาะ อาคมประเภทนี้ใช้เป่าสิ่งของให้หลุดออกจากกัน เช่น สะเดาะกุญแจ โซ่ตรวน สะเดาะลูกในครรภ์ของมารดา แม้แต่ก้างติดคอก็ยังใช้อาคมบทนี้ 4. วิชาป้องกันตัว อาคมประเภทนี้ใช้เป่าปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้า คงทนต่ออาวุธทั้งปวง และให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง 5. วิชาแสดงปาฏิหาริย์ อาคมประเภทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถสำแดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ เช่น ล่องหน กำบังกาย หายตัว ดำดินเดินบนน้ำและอากาศ ย่นระยะทาง ลุยไฟแปลงกาย ผู้ที่มีวิชานี้สามารถทำได้หลายอย่าง 6. วิชาคุณไสยทำอันตรายผู้อื่น อาคมประเภทนี้ใช้ทำร้ายผู้อื่นให้เจ็บ และตายได้ แล้วแต่ความต้องการของผู้กระทำหรือผู้จ้างงาน เช่น เสกหนังควายเข้าท้อง เสกมีดเข้าท้อง เสกตะปูเข้าท้อง เสกกระดูกผีเข้าท้อง เป็นต้น 7. วิชาแก้คุณไสยและแก้พูดผีปีศาจ อาคมประเภทนี้ใช้เป่า และแก้การถูกกระทำด้วยไสยศาสตร์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสกตะปู มีด และกระดูกผี วิชานี้สามารถใช้แก้และรักษาได้ 8. วิชาการทำเสน่ห์ อาคมประเภทนี้ใช้เสกเป่าสิ่งของและของกิน รวมทั้งคนให้มาหลงไหล มารัก มาหลงตนเอง เรียกวิชานี้ว่า วิชาเมตตามหานิยม วิชาเหล่านี้มีความสำคัญต่างกัน และผู้ที่จะเรียนวิชาไสยศาสตร์นั้น ก็สามารถเลือกที่จะเรียนได้ตามที่ตนเองสนใจ แต่ควรรู้จักให้ครบทั้ง 8 สายวิชา เพราะมีความเกี่ยวเนื่องกัน ไสยศาสตร์ที่มีบทบาทในประเทศไทยในอดีตเมื่อครั้งสมัยสุโขทัย ไสยศาสตร์เข้ามามีบทบาทมากมาย เพราะยุคนั้นมหากษัตริย์และขุนนางต้องออกรบพร้อมกับทหาร รวมถึงการปกครองการบ้านการเรือน ทั้งหมดต้องใช้ไสยศาสตร์ทั้งสิ้น เพราะไสยศาสตร์แยกเป็นหลายแขนงเช่น วิชาคงกระพันชาตรี วิชาแคล้วคลาด วิชาเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม วิชาเสน่ห์เล่ห์กล วิชาแต่งคน วิชากำบังกาย และอื่นๆอีกมากมาย วิชาคงกระพันชาตรีเขาใช้เมื่อเวลาจะออกรบ ผู้เป็นเจ้านายหรือผู้มีวิชาอาคม ก็จะแจกเครื่องรางของขลังต่างๆ ทั้งตะกรุด ผ้ายัน และวัตถุมงคลต่างๆ บ้างก็ลงอักขระสักยันต์ลงตามร่างกาย เป็นหมึกบ้าง เป็นน้ำมันบ้าง บางรายก็เขียนยันลงตามร่างกาย บางรายก็เป่ายันลงตามร่างกาย แล้วแต่ว่าใครจะเรียนมาแบบไหน ก็จะใช้วิชาตามที่ตนเรียนมา แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือ เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลแก่ตัวของผู้เข้าทำพิธี และเพื่อให้พลังงานประจุลงตัวของคนนั้นๆ เมื่อมีพลังงานประจุแล้วก็จะส่งผลให้เนื้อหนังมีความคงกระพันชาตรี มีความคงทนต่ออาวุธทุกประเภท จนมีดฟันแทงไม่เข้า แต่ถ้าจะทำให้ตายต้องใช้ของแหลมแทงสวนทวารอย่างเดียว วิชาคงกระพันชาตรีนั้นยังมีแยกออกไปอีก9วิชา วิชาอาพัทเหล้า หมาก ใบพลู ยาสูบ พริกไทย ว่าน และรากไม้ต่างๆ วิชานี้ใช้เสกของกินเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาปูนคาดคอ วิชานี้ใช้เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาเรียกน้ำมันเข้าตัว วิชาใช้เสกเรียกน้ำให้เข้าไปอยู่ในตัว เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาอาบน้ำว่าน วิชานี้ใช้อาบเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาอาบน้ำมันเดือด วิชานี้ใช้เสกอาบเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี แต่เวลาอาบจะไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด วิชาเสกฝุ่นทาตัว วิชานี้ใช้เสกฝุ่นทาตัวเพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี ในบางทีเรียกว่าหนุมานคลุกฝุ่น วิชาสักยันต์ วิชานี้จะใช้ของแหลมจุ่มหมึกหรือน้ำมัน มาแทงลงบนผิวหนัง เพื่อให้เกิดเป็นยันต์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาเขียนยันต์ วิชานี้จะใช้ของไม่แหลม จุ่มน้ำมันมาเขียนลงบนผิวหนัง เพื่อให้เกิดเป็นยันต์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาเป่ายันต์ วิชานี้จะใช้เป่ายันต์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความคงกระพันชาตรี วิชาชาตรี คนส่วนใหญ่มักเรียกรวมวิชาคงกระพันกับวิชาชาตรีเข้าด้วยกัน เป็นวิชาคงกระพันชาตรี แต่ที่จริงแล้ววิชาชาตรีนั้น ต่างจากวิชาคงกระพันตรงที่ วิชาคงกระพันฟันแทงไม่เข้า แต่ก็ยังมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นอยู่ แต่วิชาชาตรีนั้นทำให้ไม่รู้สึกเจ็บเลย เพราะวิชาชาตรีนั้นทำให้ของหนักต่างๆที่มากระทบตัวจะเบาไปหมด คนที่สำเร็จวิชานี้สามารถกระโดดได้สูงเกิน3 วา วิชานี้เป็นวิชาแต่งตัว แล้วบริกรรมคาถาและเอามือทั้งสองลากไปตามตัว เรียกว่า ชักยันต์ แต่ส่วนมากมักจะเป็นวิชาของอิสลาม วิชาแคล้วคลาด วิชาแคล้วคลาดเป็นวิชาที่เหนือกว่าวิชาคงกระพันและวิชาชาตรี เพราะแม้มีคนมุ่งร้ายหมายจะทำอันตราย ก็มิอาจจะทำอันตรายได้ เป็นแคล้วคลาดทุกครั้งไป คือไม่เจอ ไม่โดน และไม่เจ็บ ถึงแม้จะสู้กันซึ่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นยิงหรือฟันก็จะหลบเลี่ยง หลุดรอดไปได้ทุกครั้ง โดยฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถทำอันตรายได้ แต่วิชานี้ส่วนมากจะถูกประจุอยู่ในเครื่องรางของขลัง และลายสักยันต์ต่างๆ รวมถึงการเขียนยันต์และการเป่าด้วยวิชาแคล้วคลาดถือเป็นวิชาที่เกจิอาจารย์ส่วนมากนิยมใช้กันอีกด้วย วิชามหาอุด วิชามหาอุดเป็นวิชาที่นำมาใช้เฉพาะกับปืน ถ้าผู้ใดสำเร็จวิชามหาอุดเมื่อครั้งมีเหตุให้โดนยิง ปืนที่ยิงจะยิงไม่ออก หรือบางครั้งอาจจะทำให้ปืนแตกคามือของผู้ยิงได้ วิชามหาอุดมักถูกเขียนลงตะกรุดใช้กับปืน และมักจะเสกรวมกับวิชาคงกระพันและแคล้วคลาดเพื่อให้ขลังยิ่งขึ้น และเป็นการกันพลาดอีกด้วย คือหากยิงออกก็ไม่โดน หากโดนก็ไม่เข้าเป็นต้น วิชาแต่งคน วิชาแต่งคนเป็นวิชาที่ใช้คุ้มครองตัวเองและคนอื่น ในอดีตผู้เป็นแม่ทัพนายกอง มักจะใช้วิชานี้คุ้มครองตนเองและลูกน้องให้รอดพ้นจากคมมีดคมกระสุน วิชานี้มักใช้เสกน้ำมันงา หรือปูนกินหมาก ทาใต้คาง หรือบางรายใช้ทาตัวทำให้คงกระพันเป็นอย่างดี วิชาต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดในอดีตจนถึงปัจจุบัน พระสงฆ์และผู้มีวิชาอาคมทั้งหลาย มักนำมาใช้ในการสร้างพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง เพื่อใช้คุ้มครอง และให้เป็นสิริมงคลต่อผู้ที่นำไปบูชา ในบางอาจารย์อาจจะนำเข้ามาใช้ในการลงอักขระยันต์บนร่างกายอีกด้วย พื้นฐานสำคัญของวิชาไสยศาสตร์และคาถาอาคมอันดับแรกคือทำการฝึกสมาธิภาวนา ทำการฝึกสมาธิกรรมฐาน หากทำการฝึกสมาธิภาวนา ก็ทำกันง่ายๆคือ การภาวนาคาถาต่างๆแล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกตามไปด้วย เช่น ภาวนาพุทธหายใจเข้า โทหายใจออก พร้อมกับกำหนดจิตจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนา เมื่อกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาแล้ว จิตจะเป็นสมาธิ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มต้นที่ 5 นาที แล้วเพิ่มไปวันละ 1 นาทีก็ได้ หลักการใช้คาถาอาคมที่มีความขลังและได้ดั่งใจ 1. ต้องมีสมาธิไม่สนใจในสิ่งรอบข้างที่รบกวน โดยมีใจมุ่งมั่นจดจ่อในคาถาที่ตนบริกรรมอยู่ 2. สร้างอารมณ์ให้เป็นไปตามชนิดของคาถานั้นๆ เช่น คาถาเมตตามหานิยม ต้องสร้างอารมณ์ให้เป็นเมตตา ไม่แข็งกระด้าง ไม่เหี้ยมเกรียม คาถาคงกระพันชาตรี ต้องสร้างอารมณ์ให้ห้าวหาญและแข็งกระด้าง เหี้ยมเกรียม ไม่ยึดความกล้าเป็นอารมณ์ คาถาแคล้วคลาด ต้องสร้างอารมณ์ให้เป็นสมาธิอย่างแรงกล้า และห้าวหาญ 3. ต้องมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ในคาถาอาคมที่ตนจะใช้ ข้อห้ามของผู้เรียนวิชาคาถาอาคม ตามหลักปฏิบัติในพระเวท มีข้อห้ามหรือกฎกติกา ที่ผู้ถือพระเวทต้องยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้ควรแก่เหตุเหมาะสมแก่ผล หรือการวางตัว การครองตน มีกาลเทศะว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควร เป็นกุศโลบายว่าต้องรักษา มิเช่นนั้นพระเวทจะไม่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ข้อห้ามโดยทั่วไป มีลักษณะเป็นกฎข้อบังคับไม่อนุญาตให้ฝ่าฝืน หากฝ่าฝืนจะหมดความขลังเป็นต้น และมีพื้นฐานมาจากศีลธรรมจรรยา ข้อห้ามของแต่ละสำนักจะมีความแตกต่างกันบ้าง หรือเหมือนกันบ้าง ซึ่งก็จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ความละเอียดข้อปลีกย่อยแตกต่างกันไป บางคนถึงขนาดรับข้อปลีกย่อยเหล่านั้นไม่ไหว ไม่เคร่งครัดในระเบียบก็ล้มความตั้งใจไปก็มีอยู่เยอะ เรียนมนต์คาถามีวาจาเป็นใหญ่ ห้ามวจีเป็นหลัก เรียนสักเลขยันต์มีกายเป็นใหญ่ ห้ามกายกรรมเป็นหลัก ยกตัวอย่างการปฏิบัติของครูบาเจ้าศรีวิชัย เรื่องการฉันภัตตาหารครูบาศรีวิชัย เป็นผู้มีศิลาจารวัตรที่งดงามและเคร่งครัด ท่านงดการเสพหมาก เมี่ยง บุหรี่ โดยสิ้นเชิง ท่านงดฉันเนื้อสัตว์ตั้งแต่เมื่ออายุได้ 26 ปี และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ซึ่งมักเป็นผักต้มใส่เกลือกับพริกไทย บางครั้งก็ไม่ฉันข้าวทั้ง 5 เดือน นอกจากนี้ท่านยังงดฉันผักตามวันทั้ง 7 คือ วันอาทิตย์ไม่ฉันฟักแฟง วันจันทร์ไม่ฉันแตงโมและแตงกวา วันอังคารไม่ฉันมะเขือ วันพุธไม่ฉันใบแมงลัก วันพฤหัสบดีไม่ฉันกล้วย วันศุกร์ไม่ฉันเทาหรือสาหร่ายน้ำจืดสีเขียว วันเสาร์ไม่ฉันบอน นอกจากนี้ผักที่ท่านไม่ฉันเลยคือ ผักบุ้ง ผักปลอด ผักเปลว ผักหมาขี้กา ผักจิกและผักเฮือด ผักฮีหรือใบไม้เลียบอ่อน โดยท่านให้เหตุผลว่า ถ้าพระภิกษุสามเณรรูปใดงดได้ การบำเพ็ญกรรมฐานจะเจริญก้าวหน้า ผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง ธาตุทั้งสี่จะเป็นปกติ ถ้าชาวบ้านงดเว้นแล้ว จะทำให้การถือคาถาอาคมดีนัก